โอเค
<laughs> โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับเจลแล้วก็เพื่อนเจลนั่นเองไหนเพื่อนแนะนำตัวดี
เอ่อฮะเราตั้งตัวไงวะ อ่ะชื่อไทยครับ
<laughs> แค่นั้นแหละ
ทำไมอ่ะ
โอเคสำหรับวันนี้เราจะมาแข่งด่านอะไรดีสรุปจะเอานิทานใช่ไหม
เออ อ่า เป็นออแลนเอ้ย
นิทาน
เป็นนิทานก็เป็นออแลนดอนแค่นิทานพอแล้วมั้ง
แรนดอมไหมหรืออะไรดี
อืมแต่รอบนิทาน
อืมโอเค เอาแล้วนะตัวอันนี้แข่งตัวเปล่านะให้ดูก่อนนี่ตัวเปล่าใส่แค่อวตาร
อ่า เอ้า แล้วนี่จะหลง <laughs> อันนี้เอาตัวเปล่าเชื่อเหอะจริง
แน่นะว่าตัวเปล่าเหมือนกันนะ
ๆเอาแน่ดิบอกอืม
วันนี้อยู่ที่ฝีมือนะรัวๆโอเคป่ะ let's go <laughs> เดี๋ยวจะแพ้โชว์ให้ดู
แพ้เจล
เฮ้ย มันเป็นด่านอะไรเนี่ย
ไอ้
ฉันได้นะที่เป่าปีพาเด็กหายไปจากหมู่บ้านบรรดาฝูงหนูก็กลับมาอีกครั้ง ไปหาหน้าหมู่บ้านเพื่อรับปีสิจะรับปีทำไมวะ ไม่เข้าใจอะไทย
นับปี
รับไปทำไม
ไม่เคยดูนิทานนี้เว้ย
<laughs> เรื่องอะไรวะ
ก็มันมีนิทานอยู่แหละมา
มา เอาจริงแล้วหูเกลียดด่านนี้อ่ะโห
เอาลงแปลกหมดเลย
ลงก็แป๊กเหมือนกันวะ เดี๋ยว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 
เอ้ยคุมยากจังเลย <laughs> ไม่ได้ใส่ของ
เออมันแบบไม่ได้ใส่ของอะโคตรยากอะไทย สุดๆร้องไห้
มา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  เอ้ยโอ้ย
<laughs>
<laughs> ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวว่าตัวเปล่าอะแต่เพื่อความแฟร์เว้ยไทยเพื่อความแฟร์ไม่มีชูให้ใส่ด้วยเนี่ย
มามามา ได้ ก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ก็ไม่ใส่อะแต่ไม่ใช้เราแน่นอนอยู่แล้ว
คือเจลไม่ได้ใส่ไม่ได้เอาชูมาเว้ยเพราะเอาชูไปสำรวจอยู่โอ้โห what the fuck อะ
อ้าวเหรอ มันคืออะไรวะไปสำรวจ
ใช่ เอาชูไปสำรวจไงจะได้ของรางวัลน่ะนี่ไทยเคยทำไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่เคย
ลองไปดูในห้องชูอ่ะ
เพิ่งกลับมาเล่น โอเค
อันนี้คือคนเพิ่งจะมาเล่นนะฮะอะโอ้โหแป๊กงานนี้มีแพ้แน่ๆเลยอ่ะ
แต่แพ้เราโหด เอ้า โอ้ยอะไรวะ
เดี๋ยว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  งานนี้บอกเลยมีแพ้อะ อะ
โอ้โหวิ่งอย่างช้าเลย
ช้าโคตรนี่ขนาดไทยช้าแล้วดูเจลสิ ร้องไห้และกรีดร้องรอด้วย
มา ได้ปี <laughs> กำกำกึ่งกึ่ง
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นตอนกลางคืนแล้วไวจังอะ หุย
มาเลย
มองหนูไม่เห็นน่ะ
สังเกตดีๆดี
ก็มันมองไม่เห็นนี่ไงนี่ไงเก็บหนูไว้ด้วย
เอ๊ะ ไม่เก็บได้ไหม <laughs> ครับ
เฮ้ยเก็บหนูด้วยมันมีหนูอ่ะ ถูแพ้ครับนะจุดนี้นะฮะ
โอ้ ตามมาแล้ว
ถึงจะใจแล้วอะไรวะ โห หนูเสียใจ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้วแป๊กเดียวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อีกสักตาไหมอีกด่านหนึ่ง้เอาเป็นด่านปกติแล้วกันไม่นิทาน
ได อ่า
นี่ดูชุดเขาสวยกว่าอีอี
นิทานอะไร โอเคโอเค
อุ้ยได้หนูมาตัวหนึ่งอะไทยได้สักตัวไหม
ไม่ได้เลยไม่ได้เก็บอะไรเลย
แล้วทำไมโอ้โหดูขนาดไม่ใส่ของดูตังดิ6 บาท10 บาทร้องไห้
อันนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ได้ใส่ของจริงๆนะครับ
ใช่ครับ ดีมากโอเค อ่ะ random สีด่านปกติอะ ด่านฝึกฝนโอเค
โอเค โอ้โดนจิ๊กซอว์ทีนี้น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลไปใส่เลือดแล้วยิ่งไม่มีของแล้วแบบร้องไห้
อันนี้เปลี่ยนตัวอะไรไปเนี่ย
เอาอะไรดีอะลาบไหมเห็นไอ้นี่ไว้อยู่นี่
ได้รับอ่ะเลยรับ
ฮิดเด้นลาบแล้วกันเดี๋ยวถอดของก่อน
ถอดเสร็จแล้ว
หูรีบเลยยะหล่อน
ก็เมื่อกี้ถอดของที่ได้รับไปแล้ว
เดี๋ยวจะยังไม่ถอดแบบนึงนะ
โอเค
เดี๋ยวนะ ถอด ถอดถอดถอด อะใส่ผิดไปใส่น้องกระทงทำไมเนี่ย
อ่าใส่ ใส่ของให้มันทำให้ดูดีดีกว่า
เออใส่ของให้มันหล่อๆหน่อยสิเรา โอเค นี่ลาฟต้องชุดนี้เลยมีความหล่อมากนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนี่ ใส่แล้วแบบโอ้โหสุดยอดดูแบบว่าเป็นคนแบบทหารเกณฑ์สุดหล่อนี่ไงเป็นไงสวยไหมเอ้ยไม่ใช่หล่อไหม
<laughs> สวยไหม
<laughs> เดี๋ยวขอโทษจะเต้นทำไมเนี่ย ป่ะ let's go
ให้ทายไหมด่านอะไร
ใครทายถูกเลี้ยงหนมจิ๊กซอชัวร์
ซุปเปอร์จัมซุปเปอร์จัม
เดี๋ยว
เอ้าโอ้โหทุเรศ
เอาเหอะ easy หรือ normal easy นี่วะ <laughs>
โอ้ย
ตามมาไวๆนะจ๊ะ
อ๋อ เอ้ยน่าจะทันแล้ว <laughs> จิ๊กซอว์เล่น
มาไวๆนะจ๊ะคุณไทย
เล่นไม่ถนัดเลย
มันไม่ใช่จิ๊กซอนี่ยะหล่อน
เอ้ยไม่ใช่ ทำหรือว่าเออเล่นไม่เป็น
เฮ้ยแล้วไม่เป็นยังไงต้องเป็นดีด่านในตำนานเลยนะเว้ย
เอาไม่เป็นจริงๆเนี่ย
เป็นสิครับคุณเพื่อนมานี่วิ่งตามไม้ทัน
ไม่ทันบอกเลยไม่ทัน
ทำไมไม่ทันน่ะ
โอ้ชนอีกแล้ว ไม่ทัน เออเบาๆโอ้ยไม่ทันแล้ว
<laughs> ทันดิ
เนี่ยเหนื่อย <laughs> จะเหนื่อยแล้วเนี่ย
ให้รอไหมเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหน้าเส้นชัยเดี๋ยวรอหน้าเส้นชัย
ไม่รอไม่เป็นไรเข้าไปเลยไม่เอา ไม่เอาไม่มีคำว่าออมมือเด็ดขาด
<laughs> อุ้ย คนจริงว่ะ
เหนื่อย
<laughs> ล้มไปแล้ว
โอ้ยจะน็อกรอบแล้วมันเนี่ย
ร้องไห้เลยร้องไห้เลย เข้าแล้วนะไม่รอแล้วนะเอาเหนื่อยตายอยู่หน้าเส้นชัยเดี๋ยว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 เข้าแล้วนะให้รอไปเลยอีกนิดเดียวเอง
เอาเลย เอาเลยไม่รอไม่รอไปเลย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 
โอเคไม้ทันแล้วกันนะจ๊ะ พี่ลาฟชนะเรียบร้อย มาเร็วมาเร็ว เป็นไง
โอ้ย ไม่ไหวจริงๆด่านนี้
อีกสักตาไหม random
ได้ จะเป็นหัวแล้วนี่
random random ฝึกฝนนะไม่เอานิทาน
อ่าได้
อีกสักตาสามตารวด
อ่าฮะ
แล้วเราจะมาดูว่าใครชนะนะฮะ
มามามา
มันจะต้องมีบทลงโทษคนแพ้ดีไหมดีไหม มีดีไหม
อ่ะก็ได้อะ <laughs> ได้หมด
คนแพ้ทำอะไรดี อันนี้เราเสมอกัน1-1อะนะตาหน้าใครชนะก็คือมีคนแพ้
อืม ตัดสินใช่ไหม มา
super jump ปะวะ หรือจิ๊กซอว์เฮ้ยจิ๊กซอว์
อืม เออมันเสียงเหมือนจิ๊กซอว์
เชื่อเจลไหม จิ๊กซอว์นั่นไงแม่งเอ้ย
โอ้โห โอ๊ย
จิ๊กซอว์นี้เหรอไม่ไหวนะเออพูดเลยอะ โอ้โหใต้ห่าพูดเลย โอ้โห
ใครกันแน่ตายคนที่พูดอยู่ตอนนี้เกลียดจิ๊กซอว์ที่สุดละ
เจียวตายแน่เลยอะ โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะตามมาไวๆนะจ๊ะอีอี
กำลังตามไปอยู่ใจเย็น
โอ้โหอะ มารอบที่สองแล้วฮะมีสามรอบเพ้อล่วง
เอออื้อหือลง
เจียวจะไม่เก็บเกรดเด็ดขาดเพราะเกรดน้อยอ่ะเออเออเกือบล่วง
ได้เราไม่ได้ใส่ของกันเอ้าล่วงอีก
ล่วงล่วงเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้คนแพ้ทำอะไรดีวะ
โอ้ย อ่ะคิดไปก่อนเลยวิ่งจะถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ยไทยล่วงไม่ไทยแซงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยอย่าล่วง
เฮ้ยคนแพ้ทำอะไรดีวะคนแพ้ทำอะไรดี
อย่าล่วง อืม
คนแพ้ร้องเพลงท่อนหนึ่ง
โอ้โหแล้วให้คนเสียงไม่ร้องเพลง
<laughs> เฮ้ยเจ้าอาจจะแพ้ก็ได้ไม่เอาเอางั้นทำอะไรดีวะ
ตายแล้ว เอ้าทำไมเจอร้องเพลงออกจะบ่อยเอ้าเหนื่อยโอ้ย
มาคุณเพื่อน เอาไงดีคนแพ้ทำอะไรดีวะ
ทำอะไรทำอะไรคิดเลยคิดเลย
คนแพ้ทำอะไรดีวะ
ผมได้หมดอะทำได้หมดอะ
โอ้ยเมื่อกี้บอกทำได้หมดแล้วบอกให้ร้องเพลงไม่ร้อง
ร้องได้อ่ะร้องก็ร้องได้
โอเคคนแพ้ร้องเพลงนะท่อนหนึ่ง
โอเค
ตามมันเพื่อน อีอี
โอ้ยล่วงอีกแล้วจะแพ้เพราะล่วงบ่อยเลยแหละ จะเกลียดนั่นแหละ
<coughs> คนแพ้ร้องเพลงมาหนึ่งท่อน30 วิถึง30 วิประมาณท่อนหนึ่ง เฮ้ยอย่าติดดิเจลอย่าติด ไม่อยากแพ้ไม่อยากร้องเพลง ถึงแล้ว <laughs> เย
คงไม่ต้องร้อง คงไม่ต้องร้อง้
ชนะเว้ยโอเคไทยร้องเพลงซะเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
เออตอนนี้เลยแค่แบบเดียว เร็วๆ
ทำไมโอ้โห
<laughs> ท่อนเดียว30 วิ
อ่ะขอจบด่านก่อนทำใจแป๊บ
โธ่อะไรวะ
หยุดยั้งหัวใจได้เลยตัดใจยิ่งไม่ได้เลย ไม่รู้ทำไมไม่รู้จริง
โอเคครับดีมาก นี่ก็คือเพลงสำหรับผู้แพ้นะฮะโอเคเรา
ๆโอ้
<laughs> โอเคเรามาบอกลาทุนผู้ชมกันเถอะ สำหรับวันนี้ก็เจลกับไทยก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บอกลา บ๊ายบาย
ดูมันทำหน้าสิ <laughs> บ๊ายบายจ้ะ